สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีช่วงยามค่ำนะครับ ใกล้ค่ำใกล้มืดแล้ว 5 โมงครับ หลังเลิกงานนะครับทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูนาข้าวแปลงข้าว ข้าวเจ้านะครับ ข้าว กข 15 นะครับทุกคน มีเพื่อนนะครับ เพื่อนๆ แสดงความคิดเห็นนะครับว่าใส่ปุ๋ยตอนไหนนะครับ ข้าวถึงจะงาม รับรวงข้าวนะครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะครับ กข 6 ผมแนะนำให้ใส่ช่วงเดือนกันยายนเลยนะครับ เดือนกันยานะครับ กลางเดือนนี่แหละครับ วันที่ 20 นะครับ ใส่เลยนะครับทุกคน ถ้าใส่ตอนนี้นะครับ วันที่ 20 21 เดือนหน้าก็เป็นเดือนตุลา ข้าวก็จะตั้งท้องแล้วนะครับ ถ้าใส่ตอนนี้ครับ ก็ยังพอมีเวลาให้ต้นข้าวกินปุ๋ยประมาณ 1 เดือนนะครับทุกคน เดือนปลายๆ 1 เดือนกับอีก 10 วันนะครับทุกคน ตามที่จริงนะครับ น่าจะใส่ต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนกันยาใส่เลยนะครับทุกคนนะครับ ต้นเดือนกันยาประมาณวันที่ 10 นะครับ เพราะว่าการเฮาใส่ปุ๋ยช่วงต้นเดือนกันยาเนี่ยครับ มันจะดีมากเลยนะครับ จะมีโอกาสต้นข้าวของเรานี่ ได้กินปุ๋ยได้หลายเต็มที่ เอามาบำรุงใบนะครับ บำรุงต้น ถ้าเราจะใส่ตอนวันที่ 20 นะครับ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ เหลืออีก 10 วัน เวลาข้าวมันได้รับปุ๋ยนะครับ กินปุ๋ย เวลามันก็จะสั้นลงนะครับ อาจจะบ่ได้รับปุ๋ยเต็มที่นะครับ ตัวอย่างคือนี่ผมใส่ต้นเดือนกันยานะครับ ดูข้าวของผมนะครับ ปุ๋ยของเรานะครับ เราใส่ครั้งหนึ่ง ถ้ามีน้ำปริมาณเยอะๆ แบบนี้นะครับ นี่ดูไว้เลยนะครับ น้ำของผมก็ไหลนะครับ ไหลล้นคันแทนา นี่ตัวอย่างนะครับ น้ำหลายแบบนี้นะครับ เฮาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหยังก็ได้นะครับ ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยสูตรใดก็ได้นะครับ ปุ๋ยเคมี เฮาหว่านไปนะครับ อายุของปุ๋ยนะครับ มันจะเขียวอยู่แบบนี้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ถ้ามีน้ำนะครับ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนเต็มๆ เลย เพราะว่าปุ๋ยเคมีมันแรงนะครับ มีธาตุอาหารหลาย งามดนนะครับ เดือนหนึ่งก็ยังเขียวคือเก่าเด้อครับเด้อทุกคน นี่ครับ ให้พี่น้องใส่ช่วงกลางเดือนกันยานะครับ วันที่ 20 ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้ว เฮาใส่ตอนนี้ก็ประมาณสิ้นเดือนนะครับ ข้าวก็จะถอก เริ่มแก่สิ้นเดือนตุลานะครับ เดือนพฤศจิกาก็ได้เก็บเกี่ยวนะครับ วันที่ 20 นะครับ ใส่ตอนนี้ก็ยังทันนะครับ เร่งกระตุ้นเมล็ดพันธุ์ข้าวมันจะได้อุดมสมบูรณ์ ผมจะยกตัวอย่างดูข้าวของผมนี่ครับ นี่ข้าวเหนียว ข้าว ก.6 มันเหมือนกันนะครับ นี่คือข้าว กข.6 ปัจจุบันนี่นะครับ นาข้าว กข.6 ก็เริ่มกลมเหมือนกันนะครับ นี่ จะออกรวงไล่เลี่ยกันกับข้าวเจ้า 15 นี่กลมแล้วนะครับ กำลังจะตั้งท้องนี่ เห็นบ่ครับ นี่ ตามที่จริงต้องใส่แต่ตอนเดือนกันยานะครับ ต้นเดือนกันยา ใส่ไปเลยนะครับทุกคน นี่ที่ผมแนะนำนะครับ ผมต้องการให้เกษตรกรทำนาข้าวนะครับ เกษตรนาข้าวให้ได้ผลผลิตดีนะครับ บางคนว่าย้านมันสูงครับ บ่ใส่ปุ๋ยหลายย้านมันล้ม ข้าวเตี้ยนะครับ ก็คือว่ามันบ่งาม ถ้าผู้ใดใส่ข้าว กข สูงนะครับ ข้อดีของข้าว กข สูง เวลาเฮามานึ่ง มันจะมีรสชาติหอมนะครับ คันมันเตี้ย แสดงว่ามันบ่งามนะครับ ถ้าเป็นข้าว กข สูง มันเตี้ย มันบ่งาม คันผู้ใดย้านข้าวล้ม ก็ต้องไปเลือกข้าว กข เตี้ยมาใส่นะครับทุกคน นี่มีสองแบบ มีทางเลือกหลายนะครับ แล้วแต่ไผชอบนะครับ ก็เปรียบเทียบกับข้าวเจ้าหอมมะลิ นี่ครับ สูงนะครับ ใส่ปุ๋ยหลาย บางคนว่าย้านมันล้ม ก็ธรรมดาของต้นข้าวนะครับทุกคน เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วมันล้มนะครับ ผมทำนามาหลายปี ผมก็เห็นข้าวล้มมาหลายปีนะครับ ตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ ทำนาข้าวนะครับทุกคน สมัยตะกี้ผมก็ไปทำงาน บ่ค่อยได้มาทำนาข้าวนะครับ ปัจจุบันผมก็มาปักหลักฐานอยู่บ้านเกิดเจ้าของนะครับ ทำงานอยู่บ้านเกิดตัวเอง ผมก็เลยมีโอกาสมาทำนาข้าวนะครับ ก็ได้มาลงคลิปยูทูบถ่ายทอดประสบการณ์ ให้เพื่อนๆ ทุกคนมารับชมแบ่งปันความรู้นะครับ ให้เพื่อนๆ ทุกคนเบิ่งว่าการทำนาข้าวนะครับ แต่ละปีเป็นแบบใดนะครับ ทำแบบไหนนะครับ ถึงจะให้ได้ผลผลิตดีนะครับ ตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ พอเราทำอะไรต้องมีเป้าหมายครับทุกคน ก็ตั้งเป้าไว้ครับ เฮ็ดให้ข้าวงามเฮาจักเดือนจักเดือน ทำได้นะครับทุกคน ทุกคนทำได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะปฏิบัติธรรมหรือไม่เท่านั้นนะทุกคน ดูนาข้าวของผมนะครับ ผมลงมือทำเลย นี่ครับ งามเลยนะครับ นี่ครับ ต้นข้าวนะครับ มันมีอายุของมันนะครับ อายุเก็บเกี่ยว อายุการตั้งท้องนะครับ เฮาใส่อายุส่ำใดถึงจะแตกกอดีนะครับ นี่ครับ การให้แตกกอดีนะครับ ใส่ปุ๋ยไปเลยทุก 2 อาทิตย์ นี่ครับ 2 อาทิตย์ใส่เลยนะครับทุกคน ใส่มันทั่วถึง หรือว่าใส่อาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับ อย่าใส่หลาย ใส่น้อยๆ ให้ได้กินนานๆ นะครับ แบบนี้ครับ ก็เท่าอย่าใส่มันหลายนะครับ มันกินอิ่มเกินหลาย มันก็จะจุกตายนะครับ เหมือนกับค้าขายเลยพี่น้องครับ ค้าขายกินกำไรหน่อยๆ แต่ว่าได้กินนานกินโดนนะครับ กินกำไรบ่มีหมดนะครับ คันกินหลายๆ เนี่ยกำไรหลาย มันก็บ่มีนะครับ หายากนะครับ บ่ค่อยมี เหมือนกันกับเฮาใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะครับ ใส่น้อยๆ แต่ได้กินนานๆ แบบนี้แหละครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ เขียวงาม พายุฝนก็กำลังครึ้มมาอีกครับ นี่ พาทุกคนมาเบิ่งท้องฟ้า ฝนฟ้าอากาศ ก้อนเมฆครึ้ม ข่าวว่าพายุจะเข้านะครับ นี่ครับ ก้อนเมฆเพราะพุ้นนะครับ ลอยอุลุงอุลุงมา อากาศครึ้มทั้งวัน ฝนตกทั้งวันนะครับทุกคน เพิ่งหยุด นี่เป็นนาข้าวเหนียวนะครับทุกคน ข้าวเหนียวประมาณนี้ข้าว กข 6 นะครับ เบิ่งตัวอย่างของผมเลย นี่ใบเหลืองใส่เลยนะครับเด้อ รีบใส่เลยนะครับ ถ้าเราใส่ตอนนี้ ใบข้าวมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นข้าวต้นใดน้อยๆ นะครับ ให้เพื่อนๆ ทุกคนลองไปใส่ปุ๋ยเบิ่งนะครับเด้อ ใส่ไว้ประมาณระยะที่มันต้นน้อยๆ ครับ ทดลองเบิ่งกันเด้อ บ่เชื่อผมนะครับเด้อ แล้วบัดทีนี้ หม่องเฮาหว่านปุ๋ยไปนั่นครับ ต้นมันก็จะเขียว ใบมันก็จะยืดขึ้นนะครับ ลองใส่เบิ่งนะครับ ไม่ทดลองไม่รู้นะครับ มันบ่ตายดอกครับ น้ำหลาย น้ำเพียงซบเข่านี่ครับ เพียงขาองค์ใส่ไปเลยนะครับ การเฮาใส่ปุ๋ยเนี่ยครับ กระตุ้นใบเลี้ยงใบ ให้ใบข้าวมันใหญ่นะครับ ให้รับแสงแดดได้ดีนะครับ ต้นข้าวนะครับ ต้องการแดดนะครับ แต่ว่าบ่ต้องการร่ม บ่ต้องการอยู่ในฮ่มนะครับ อยู่ในแดดนี่งามนะครับ ใส่ไปเลยนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน คลิปนาข้าวนี่ครับ คลิปหน้าก็พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ